せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ นิยายเรื่องนี้ นางร้ายยืนหนึ่ง บทที่ 27 ชิงลี่นั่งจิบชาอยู่ตรงโต๊ะหินอ่อนด้านนอก นางร้ายสาวรอบ่าวรับใช้ส่วนหนึ่งที่พ่อบ้านจงพามาทำความสะอาดและจัดเรือนให้เธอใหม่ พ่อบ้านจงเดินออกมาถามเธออย่างเอาอกเอาใจว่าจะให้เพิ่มเครื่องเรือนหรือตกแต่งเพิ่มเติมหรือไม่ นางร้ายสาวเดินเข้าไปสำรวจทั่วเรือนที่ถูกจัดตกแต่งใหม่เสียจนแทบจำห้องเดิมไม่ได้ เธอก้าวเข้าไปดูห้องนอน สองตากวาดมองโดยรอบ เมื่อเดินไปถึงเตียงก็อดนึกถึงเหตุการณ์สุดระทึกเมื่อคืนไม่ได้ พ่อบ้านจงเห็นคุณหนูสามทำสีหน้ารังเกียจมองไปที่เตียง ก็นึกขึ้นได้แล้วหันไปถามบ่าวหญิงที่ยืนอยู่ข้างๆเสียงเข้ม
เจ้าเปลี่ยนที่นอนใหม่หรือยัง
บ่าวเปลี่ยนแค่ผ้ารองเจ้าค่ะ
เฮ้ย เจ้าจะให้คุณหนูสามนอนบนที่นอนที่งูขึ้นไปแล้วได้อย่างไร เปลี่ยนที่นอนใหม่ให้คุณหนูสามบัดเดี๋ยวนี้
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ บ่าวหญิงสองสามคนรีบกุลีกุจอเข้ามายกที่นอนที่มีลักษณะคล้ายฟูกขนาดบางออกไปด้านนอกอย่างรวดเร็ว ชิงลี่จะอ้าปากบอกว่าไม่ต้อง ก็ไม่ทันเสียแล้ว เมื่อหันไปก็พบว่าพ่อบ้านจงยังคงสังเกตสีหน้าของเธออยู่ เธอจึงกล่าวชมไปว่าทำงานดีมาก และบอกว่าไม่ต้องการสิ่งใดแล้ว เขาจึงขอตัวออกไป หญิงสาวเป่าลมออกจากปากเพื่อระบายความรู้สึกอึดอัดที่พ่อบ้านจงเอาแต่คอยจับจ้องสังเกตและใส่ใจสีหน้าและท่าทีของเธอจนเกินเหตุแบบนี้ ชิงลี่มองเตียงไม้เจ้าปัญหาแล้วส่ายหน้าไปมา ไม่รู้ว่าฝั่งนั้นจะส่งสิงสาราสัตว์อะไรมาอีก หือ คิ้วเรียวขมวดเข้าหากัน เมื่อสังเกตเห็นรอยต่อตรงบริเวณมุมเตียง เธอนั่งลงบนขอบเตียงไม้ ยื่นหน้าเข้าไปใกล้ ยิ่งเห็นชัดเจนว่ารอยต่อนั้นเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาดไม่ใหญ่มาก เธอลูบนิ้วไปบนรอยต่อ หากไม่ใช่เพราะแสงจากหน้าต่างสาดมากระทบมันพอดี แม้แต่คนช่างสังเกตอย่างเธอก็คงไม่เห็น ถ้าไม่ยื่นหน้าเข้าไปดูใกล้ๆ นางร้ายสาวยิ้มเพลนึกสนุกว่าอาจจะเป็นช่องลับที่เย่ชิงเอาไว้ซุกซ่อนของมีค่าก็เป็นได้ เธอกำลังจะหาวิธีเปิด แต่บ่าวหญิงสามคนก็เข้ามาพร้อมที่นอนใหม่เสียก่อน จึงรีบยืนขึ้นแล้วรอให้พวกนางจัดเตียงให้เรียบร้อย สุดยอด ไม่มีใครสังเกตเห็นจริงๆด้วยแฮะ ชิงลี่ยิ่งนึกสนุกมากกว่าเดิม ในศีรษะก็จินตนาการไปถึงของที่เย่ชิงซุกซ่อนเอาไว้ อาจจะเป็นเครื่องประดับล้ำค่า หรืออาจจะเป็นตั๋วเงินเป็นปึก ไม่ว่าจะอย่างไหนก็ล้วนดีกับเธอทั้งสิ้นทว่าก่อนที่จะได้รื้อค้นหาสมบัติอะไร เสี่ยวซีก็วิ่งหน้าตั้งเข้ามาหาเธอ เด็กสาวหอบแฮกๆ แล้วเค้นเสียงพูด คุณหนูเจ้าคะ เกิดเรื่องใหญ่แล้วเจ้าค่ะ นางร้ายสาวได้ยินดังนั้น จึงถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ อะไรอีกล่ะ ให้เธออยู่อย่างสงบสุขกับคนอื่นเขาบ้างได้ไหมเนี่ย พ่อบ้านเหวินก้าวลงจากรถม้าพร้อมบ่าวหญิงสองคน ชายชรายืนรออยู่หน้าประตูใหญ่พักหนึ่ง ซุนเหวยซึ่งเป็นพ่อบ้านประจำวังเสวียอินก็ออกมาต้อนรับด้วยตนเอง ทั้งสองค้อมศีรษะให้กันเล็กน้อยพอเป็นพิธี ก่อนจะเชื้อเชิญให้คณะผู้มาเยือนทั้งสามเข้าไปข้างในวังส่วนตัวของจิ้งอ๋อง วังที่ขึ้นชื่อว่าหนาวเหน็บที่สุดในแผ่นดิน ขณะเดินไปตามทางเดินไม้ ท่ามกลางบรรยากาศวังเวง พ่อบ้านเหวินยังคงมีสีหน้ายิ้มแย้ม อันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตนเช่นเดิม ทว่าสาวใช้อ่อนวัยทั้งสอง แม้จะถูกฝึกฝนมาดีมากเพียงใด แต่ก็อดมองไปรอบตัว ด้วยความสยดสยองไม่ได้ วังส่วนตัวแห่งนี้แยกออกมาตั้งบริเวณที่แทบจะเรียกได้ว่าอยู่นอกเมืองหลวง ทั้งยังสร้างติดป่าไผ่และกินอาณาเขตกว้างขวางนัก ทว่าเมื่อก้าวเข้ามาด้านใน ก็ทำให้คนอยากชักเท้าเดินออกไป แทบจะในทันที เมื่อไม่รู้สึกถึงสัญญาณแห่งชีวิต ราวกับเป็นเพียงสถานที่ร้างที่ถูกรักษาไว้อย่างดีเท่านั้น นานๆทีจะพบเห็นบ่าวรับใช้ในชุดสีดำสนิท เดินก้มหน้าผ่านไปอย่างเงียบเชียบ ราวกับวิญญาณล่องลอยอย่างไรอย่างนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างช่างดูอัปมงคลยิ่งนัก สาวใช้ผู้ติดตามพ่อบ้านเหวินทั้งสองคน อดนึกถึงข่าวลือที่ว่าผู้ใดที่เกี่ยวข้องกับเจ้าของวัง หรือแม้แต่ตัวสถานที่เอง ก็ล้วนแต่ต้องเจอเรื่องอับโชคกันทั้งสิ้น บางคนถึงกับสิ้นชีวิต เพราะติดกลิ่นไอคำสาปของท่านอ๋องเจ็ดเข้า ทั้งสองนึกอยากร่ำไห้นักทว่าต้องอดกลั้นเอาไว้ ด้วยหากประพฤติไม่เหมาะสม หรือโวยวายขึ้นมา ไม่ต้องรอให้ติดคำสาปของท่านอ๋องหรอก พวกนางคงตายคาไม้หวายของพ่อบ้านเหวินเสียก่อน หานตงที่กำลังยืนนิ่งอยู่ข้างใน ที่กำลังเดินหมากกับตนเองอยู่ เงยหน้าขึ้นมามองประตู เมื่อได้ยินเสียงเคาะ ชายหนุ่มขมวดคิ้วไม่พอใจ เพราะท่านอ๋องไม่ชอบให้ใครมารบกวนเวลาเดินหมาก หรือสะสางงาน ปกติยามท่านอ๋องเข้ามาอยู่ในห้องนี้ แทบจะไม่มีผู้ใดกล้าเดินเฉียดกลายหน้าห้องด้วยซ้ำไป เมื่อเขาออกไปเปิด ก็พบว่าเป็นพ่อบ้านซุนนั่นเอง ชายชราก้มหน้าลง กระซิบข้างหูหานตง สักพักหานตงจึงให้ชายชราเดินเข้ามารายงานคนที่อยู่ในห้อง
ท่านอ๋องขอรับ ท่านอ๋องสามส่งพ่อบ้านเหวินมาเชิญท่านไปที่วังเพื่อร่วมดื่มชาขอรับ
ผู้เป็นนายไม่ตอบ เขาทำเพียงเดินหมากของตนไปเรื่อยๆ ภายในห้องหนังสือกว้างและอึมครึม มีเพียงเสียงตัวหมากกระทบกระดานเป็นจังหวะ ชายชรารู้ว่าเจ้านายของตนไม่พอใจเสียแล้วทว่าตนที่เห็นท่านอ๋องมาตั้งแต่ยังเล็ก และคุ้นชินกับนิสัยเย็นชาของอีกฝ่าย ย่อมไม่นึกหวั่นเกรง เพียงค้อมศีรษะลงแล้วกล่าวต่อ
ท่านอ๋องสามฝากมาบอกว่าเขามีของที่ท่านต้องการขอรับ
แกรก ไปจิ้งวางตัวหมากสีขาวลงบนกระดานที่กว่าครึ่งถูกกลืนกินด้วยหมากสีดำ ชายหนุ่มผมสีเงินเอ่ยกับพ่อบ้านประจำวังเสียงเรียบ
เตรียมรถม้า
ภายในวังช่างอินอันร่มรื่นเขียวชอุ่มของเทียนอ๋อง บัดนี้มุมหนึ่งของวังกลับมีคนผู้หนึ่งเดินไปมาราวกับมดที่อยู่บนกระทะร้อน
อิงเอ๋อเจ้าเดินไปมาจนข้าตาลายไปหมดแล้วนะ
ไปเทียนโอดครวญเมื่อไม่สามารถอ่านหนังสือได้จบ เพราะมีคนเดินวกกลับไปกลับมาอยู่ตรงหน้า พระชายาหันหยุดชะงัก ก่อนค่อยๆหันมาเอ่ยกับสวามีด้วยน้ำเสียงร้อนรนระคนออดอ้อน ท่านพี่ก็ข้ากังวลนี่ มีคุณชายมากหน้าหลายตา ส่งแม่สื่อไปทาบทามหยวนเย่ชิง จิ้งอ๋องก็ไม่มีปฏิกิริยาอันใดเลย ไปเทียนวางหนังสือในมือลง พลางเอ่ยกับพระชายาตามข่าวที่ตนได้ยินมา
ทางฝ่ายจวนเสนาบดีฝ่ายซ้ายเองก็ยังไม่ได้ตอบรับคุณชายบ้านใดมิใช่หรือ แล้วอิงเอ๋อของข้าจะกังวลไปทำไมกัน
เขาท่อเสียงอ่อนนุ่มเย้าภรรยาทว่านางกลับเม้มริมฝีปากพูดด้วยความขัดใจ นั่นมันก่อนที่จะมีม้ามืดอย่างคุณชายเจ้าโผล่เข้ามานะสิ นางติดตามข่าวความเคลื่อนไหวมาตลอด และรับรู้ว่าหลังงานมู่หลันผลิบานมีคุณชายมากมายที่อยากแต่งเย่ชิงเข้าจวน แต่ยังติดขัดอยู่บ้าง ตรงที่นางเป็นเพียงบุตรีที่เกิดจากครรภ์อนุ จึงไม่อาจให้ตำแหน่งฮูหยินได้ทำให้นางยังวางใจได้บ้างว่าคนโลภอย่างหยวนซิ่นซือย่อมไม่ตอบตกลงง่ายๆเป็นแน่ทว่าจู่ๆเจ้าหมิ่นฉายบุตรชายคนโตของจวนแม่ทัพก็ส่งแม่สื่อไปเจรจากับหยวนซิ่นซือเพื่อแต่งเย่ชิงเข้าเป็นภรรยาเอก ข่าวนี้ทำให้นางร้อนรนยิ่งกว่ามดบนกระทะร้อนสำหรับบุตรีอนุผู้หนึ่งการได้แต่งเข้าบ้านสามีเป็นภรรยาเอกได้เชิดหน้าชูตาอย่างมีเกียรตินั้นย่อมเป็นสิ่งที่ล่อตาล่อใจ หอมหวานยิ่งนัก ยิ่งเจ้าหมิ่นฉายเป็นชายหนุ่มรูปงาม ทั้งยังอนาคตไกลถึงเพียงนั้น แล้วจะมีหญิงสาวคนใดกล้าปฏิเสธ หรือต่อให้นางอยากปฏิเสธ แน่นอนว่าหยวนซิ่นซือผู้นั้นย่อมไม่ยินยอมเป็นแน่ ท่านอ๋องสามมองสีหน้าขบเคี้ยวเคี้ยวฟันของชายา ด้วยความรู้สึกกระอักกระอ่วน
อิงเอ๋อข้าคิดว่าบางทีเจ้าอาจ จะจริงจังกับการจับคู่ให้ผู้อื่นมากจนเกินไปหรือไม่
ไปเทียนค่อยๆเอ่ยอย่างระมัดระวัง ด้วยกลัวว่าชายาจะโกรธ ซึ่งไม่ได้ผลเมื่อพระชายาหานตวัดสายตาขุ่นมัวมาทางเขา ท่านจะบอกว่าข้าไร้สาระหรือ หานเสียนอิงตวัดสายตาถามเสียงแข็ง เทียนอ่องยกนิ้วขึ้นเกาจมูกเก้อเก้อพลางเอ่ยแก้ตัวเสียงหลง
เปล่าเสียหน่อย ข้าเพียงกังวลว่าเจ้าจะคิดมากจนล้มป่วยก็เท่านั้นเอง
แล้วท่านไม่ห่วงจิ้งอ๋อง น้องชายท่านบ้างหรือ เขาอาจจะต้องอยู่อย่างเดียวดายไปตลอดชีวิตก็เป็นได้ หากยังไม่มีผู้ใดลงมือทำสิ่งใดเช่นนี้
ข้าย่อมต้องห่วงน้องเจ็ดอยู่แล้ว แต่ฟ้าดินย่อมลิขิตมาแล้วว่าผู้ใดคู่กับผู้ใด เหมือนที่ลิขิตมาให้ข้าคู่กับเจ้าอย่างไรเล่า อิงเอ๋อ
ท่านอ๋องสามเอ่ยเนิบๆ พลางเดินเข้าไปใกล้ชายา หานเสียนอิงได้ยินดังนั้น ความขุ่นเคืองก็ปลิวหายไป ราวกับไม่เคยเกิดขึ้น นางยิ้มกว้างสดใส ก่อนจะซบหน้ากับอกสามี ก็เพราะข้ากลัวว่าเบื้องบนจะทำงานไม่ทันใจนะสิ ข้าก็เลยตัดสินใจดำเนินการบางอย่างไปแล้วล่ะ พระชายาหานกล่าวยิ้มยิ้ม
หือ เจ้าว่าอย่างไรนะ ดำเนินการอันใดหรือ
ท่านอ๋องสามทำทีเป็นถามไถ่ไปเช่นนั้น เพราะมัวแต่ยุ่งอยู่กับการหอมแก้มเนียนนุ่มของภรรยาสุดรัก พระชายาหานย่นคอหนี หัวเราะคิกคักด้วยความจักกะจี้ ก่อนเอ่ยด้วยรอยยิ้มมีเลศใน ข้าวางแผนให้สองหนุ่มสาวได้พบหน้าและใกล้ชิดสนิทสนมกัน จึงส่งรถม้าไปรับคุณหนูสาม และส่งพ่อบ้านเหวินไปเชิญท่านอ๋องมาร่วมดื่มชากับท่านที่วังนะสิ ไปเทียนได้ยินดังนั้น จึงหัวเราะในลำคอ นึกเอ็นดูแผนเล่นสนุกของภรรยาที่ไม่มีทางเป็นไปได้ ฝั่งหยวนเย่ชิงนั้นย่อมสำเร็จ เพราะนางคงไม่กล้าปฏิเสธคำเชิญจากเชื้อพระวงศ์ทว่าน้องเจ็ดของเขาไม่มีทางตอบรับคำเชิญมาที่นี่เป็นแน่ ผู้ใดก็รู้ว่าจิ้งอ๋องผู้นั้นรักสันโดษเพียงใด
อิงเอ๋อข้าว่าแผนนี้ไม่ได้ผลหรอกกระมัง น้องเจ็ดไม่ใช่ผู้ที่จะไปเยือนบ้านผู้อื่น หากไม่มีธุระจำเป็น
เขาบอกไว้ก่อนด้วยกลัวภรรยารักจะผิดหวัง หากพบว่าพ่อบ้านเหวินกลับมาคนเดียวทว่าหานเสียนอิงกลับมองค้อนใส่เขา ข้ารู้ทันนิสัยจิ้งอ๋องหรอกนะก็เลยฝากพ่อบ้านเหวินบอกเขาไปว่า วังเรามีหญ้าวิหกเพลิง ที่เขากำลังต้องการอยู่อย่างไรเล่า สิ้นคำบอกเล่าของภรรยาสุดรักสุดดวงใจ บรรยากาศที่อบอวลไปด้วยความอบอุ่น ก็ถูกแทนที่ด้วยความวังเวงแทบจะในทันที
อิงเอ๋อ เจ้าว่าอย่างไรนะ
ไปเทียนหน้าซีดราวกับไก่ต้ม จับไหล่ชายาแน่น พลางถามย้ำเพื่อให้แน่ใจว่าตนไม่ได้ฟังผิดไป ข้าหลอกท่านอ๋องเจ็ดว่า พวกเรามีหญ้าวิหกเพลิง หากอยากได้ต้องมาที่วังพวกเราด้วยตนเองในวันนี้ พระชายาหานกล่าวย้ำด้วยสีหน้ากระหยิ่มยิ้มย่องภาคภูมิใจในแผนการของตนเองเป็นอย่างมากทว่าไปเทียนกลับทรุดตัวนั่งลงบนตั่งดั่งคนถูกสูบวิญญาณออกจากร่าง ตอนนี้เขาต้องกราบกรานฟ้าดิน ภาวนาให้พ่อบ้านเหวินกลับมาคนเดียวเสียแล้ว น้องเจ็ดนั้นเป็นคนช่างจดจำและเจ้าคิดเจ้าแค้นเพียงใด เขารู้ดีที่สุด เพียงแค่คิดถึงสิ่งที่อีกฝ่ายจะตอบแทน หลังได้ยินว่าถูกหลอกให้มาที่นี่ เทียนอ๋องก็รู้สึกหนาวเยือก
หนี ต้องหนีเท่านั้น อิงเอ๋อเจ้ารีบไปบอกพ่อบ้านเหวินไม่สิ ไปบอกสาวใช้ให้รีบเก็บสัมภาระ เอาเฉพาะเท่าที่จำเป็น พวกเราย้ายไปพักวังฤดูร้อนสักระยะเถิด
ไปเทียนละล่ำละลักพูด เมื่อนึกขึ้นได้ว่าไปจิ้งพำนักอยู่ที่วังส่วนตัวของเขา ซึ่งอยู่รอบนอกตัวเมือง ต้องใช้เวลาเดินทางพักใหญ่ทีเดียว หากรีบเก็บของน่าจะทันการ แล้วค่อยส่งพิราบสื่อสารไปบอกพ่อบ้านเหวินให้หาข้ออ้างปลีกตัวออกมา ท่านพี่ เหตุใดพวกเราจึงต้องย้ายไปวังฤดูร้อนเจ้าคะ ข้างงไปหมดแล้ว
เจ้าอย่าเพิ่งถามอันใด รีบไปบอกทุกคนให้เร่งมือ เก็บเฉพาะของที่จำเป็นติดตัวไป เตรียมรถม้าที่วิ่งเร็วที่สุด เราต้องออกเดินทางก่อนที่น้องเจ็ดจะมาถึง
ท่านพี่ พ่อบ้านเหวินออกไปครึ่งชั่วยามที่แล้ว ตอนนี้ท่านอ๋องเจ็ดคงใกล้จะถึงแล้วล่ะเจ้าค่ะ นางพูดไม่เต็มเสียง หลังจากเห็นท่าทีเคร่งเครียดของสวามี จะอย่างไร ลูกธนูก็ถูกยิงออกจากคันธนูไปแล้ว กังวลไปก็เปล่าประโยชน์ ท่านทำใจให้สบายเถิด ทุกอย่างอาจไม่ได้แย่ อย่างที่ท่านคิดก็เป็นได้ นางเอ่ยปลอบสวามีทว่าไปเทียนยังคงหน้าซีดขาว ชายาของเขายังไม่รู้ว่ากำลังล้อเล่นกับอะไรอยู่ แต่จะโทษนางก็ไม่ได้ เพราะมีไม่กี่คนที่รู้จักตัวตนที่แท้จริงของน้องเจ็ดว่าเป็นคนโหดเหี้ยมและเฉียบขาดเพียงใด และสิ่งที่น้องเจ็ดผู้นี้ของเขาเกลียดที่สุดก็คือการถูกหลอกลวง ชิงลี่และเสี่ยวซีนั่งอยู่บนรถม้าคันหรูอย่างที่รถม้าของจวนเสนาบดีไม่มีวันเทียบติด ภายในกว้างขวางและตกแต่งด้วยของมีราคาอันประเมินค่ามิได้ ทั้งยังพรั่งพร้อมไปด้วยชาชั้นดี ส่งกลิ่นหอมกลุ่นและขนมหลากหลายชนิดที่ทำอย่างประณีตงดงาม คุณหนูเจ้าคะใหญ่ท่านทำหน้าตาเคร่งเครียดเช่นนั้น เสี่ยวซีถามอย่างแปลกใจเมื่อเห็นว่าสีหน้าของคุณหนูตนไม่ค่อยดีนัก หรือท่านตื่นเต้นที่พระชายาหารถึงกับส่งรถม้ามารับท่านไปเยือนที่วังเจ้าคะ เด็กสาวเอียงคอถาม อาจจะเป็นเช่นนั้นกระมัง ชิงลี่ตอบปัดปัดไป พลางมองออกไปนอกหน้าต่างขมวดคิ้ว เพราะรู้สึกไม่ค่อยสบายใจ อันที่จริงแล้วเธอต้องการหลีกเลี่ยงพวกเชื้อพระวงศ์ด้วยรู้ดีว่าในยุคนี้อะไรที่เกี่ยวข้องกับคนพวกนั้นก็คล้ายกับก้าวเท้าข้างหนึ่งเข้าไปในกองไฟ ยิ่งระดับเชื้อพระวงศ์สูงมากเท่าใดก็ยิ่งเสี่ยงมากขึ้นเท่านั้น บางคนหัวหลุดออกจากบ่าโดยที่ไม่ทันรู้ตัวเลยเสียด้วยซ้ำ ยิ่งเธอที่มาจากที่อื่นขนบธรรมเนียมมารยาททุกอย่างล้วนเรียนรู้มาจากบทละครโบราณทั้งหลายที่เคยรับเล่น ซึ่งก็ไม่แน่ใจ 100% ว่าถูกต้องตามกฎระเบียบของที่นี่หรือไม่ หากเธอทำอะไรผิดพลาดไป แน่นอนว่าคงไม่มีโอกาสที่สองสำหรับแก้ตัว อีกอย่างเธอรู้สึกแปลกๆ เพราะยังหาสาเหตุที่พระชายาหารจะมาถูกใจเธอจนถึงกับส่งรถม้ามารับแบบนี้ไม่ได้ ชิงลี่ได้แต่หวังว่าตนเองคงไม่ได้ถูกวางให้เป็นหมากตัวใดตัวหนึ่งบนกระดานของพวกชนชั้นสูงเหล่านั้น เห็นได้ชัดว่ายามนี้ท่านเป็นที่โปรดปรานของพระชายาหาร นี่นับเป็นเรื่องดียิ่งนัก เสี่ยวซีพูดด้วยรอยยิ้มกว้างขวาง สองตาเปล่งประกายวิบวับ วาดหวังอนาคตอันสวยงามให้นายของตนอย่างมีความสุข ทว่าชิงลี่กลับหลุบตาลง ซ่อนแววกังวลเอาไว้ พลางหยิบขนมชิ้นเล็กขึ้นมากัด รสหวานของมันซ่านไปทั่วปลายลิ้น แต่ไม่ได้บรรเทาความกังวลของเธอลงแม้แต่น้อย ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ นางร้ายสาวพึมพำกับตัวเองในใจ ไม่คิดจะพูดให้สาวใช้จอมขี้กังวลต้องคิดมาก ทั้งสองก้าวลงจากรถม้า แล้วเดินตามสาวใช้เข้าไปในวัง ที่เคยมาเยือนเมื่อครั้งงานชมดอกไม้ ชิงลี่มองสำรวจความโอ่อ่ารอบด้านอย่างสนอกสนใจ เพราะคราวที่แล้วไม่ได้เห็นรายละเอียดทุกอย่างชัดเจนเช่นตอนนี้ หญิงสาวชื่นชมความรื่นรมที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาของวังช่างอิ่นแห่งนี้ นอกระเบียงทางเดินเต็มไปด้วยต้นไม้นานาพรรณออกดอกสีสันสวยงาม มีผีเสื้อแมลงปอบินหยอกล้อเกสรไปมา บรรดาบ่าวไพร่ต่างก็ยิ้มแย้มแจ่มใส ไม่อมทุกข์ เช่นบ่าวรับใช้ที่อื่น ทุกสิ่งสะท้อนให้เห็นว่าวังแห่งนี้มีนายที่ดีและเมตตา เชิญคุณหนูสามนั่งรอตรงนี้ก่อนนะเจ้าคะ ชิงลี่มองตามหลังสาวใช้ หน้าตาจิ้มลิ้มผู้นั้นอย่างงงงัน เพราะก่อนเข้ามาในห้องนี้ เสี่ยวซีถูกแยกไปอีกที่หนึ่ง ไม่ได้รับอนุญาตให้เข้ามาพร้อมกัน เธอจึงคิดว่าพระชายาหานอาจรอเธออยู่ในห้องนี้ ปรากฏว่าในห้องกว้างนี้มีเพียงเธอคนเดียว ชิงลี่นั่งรอพักหนึ่ง จู่ๆก็มีคนโยนบางอย่างเข้ามาทางหน้าต่าง ควันพุ่งออกมาจากเจ้าสิ่งนั้นและปกคลุมไปทั่วห้อง นางร้ายสาวยังไม่ทันคิดอะไรออก ก็ต้องรีบยกมือขึ้นปิดจมูก แล้ววิ่งออกจากห้องตามสัญชาตญาณ แคกแคกแคกเธอไอจนตัวโยนอยู่หน้าห้อง น้ำตาคลอเบ้าด้วยความแสบระคาย ก่อนจะมองซ้ายมองขวา หาตัวการที่เล่นพิเรน จนเธอเกือบสำลักควันตาย ทว่ากลับไม่พบแม้แต่เงาคน ฟิว ชึกชึก ชิงลี่ตาโต เมื่อวัตถุคมกริบสองชิ้น บินเฉียดหน้าเธอไปปักอยู่ตรงขอบประตู เธอหันไปมอง ก็พบว่ามันคือมีดเล่มเล็กบางเฉียบ และน่าจะคมกว่าที่เธอคิด หรือไม่ก็คนขว้าง มีพละกำลังสูงล้ำ เพราะมันปักเข้าไปในเนื้อไม้แข็ง จนเกือบจะมิดด้าม เฮ้ย นี่กะเอาถึงตายเลยหรือ นางร้ายสาวไม่มีเวลามาคิดมาก เมื่อได้ยินเสียงวัตถุแหวกลมมาอีกครั้ง เธอใส่เกียร์หมาออกตัววิ่งไปทางขวาทันที ไม่กล้าแม้แต่จะหันไปดูด้านหลัง เพราะยังคงได้ยินเสียงมีดสั้นบินไล่หลังมาเป็นระยะระยะ หญิงสาววิ่งไปเรื่อยๆ จนมาโผล่ที่ลานโล่งกว้างที่มีราวอยู่ คาดว่าเป็นลานสำหรับตากผ้า เธอผ่อนฝีเท้าลง แล้วหันไปมองด้านหลัง แต่ก็ไม่เห็นใคร จึงใจชื้นขึ้นเล็กน้อย เตรียมจะวิ่งไปหาที่หลบซ่อน ทว่าเมื่อหมุนตัวก็ต้องสะท้านเฮือก เมื่อพบว่าชายร่างสูงคนหนึ่งในชุดสีดำยืนซ้อนหลังเธออยู่ เขาปกปิดใบหน้า เหลือเพียงดวงตาดำสนิทไร้แวว ชิงลี่ถอยเท้าไปด้านหลังโดยอัตโนมัติ ชายชุดดำใช้มือขวา ค่อยๆดึงผ้าที่ปกปิดใบหน้าออก เขาเป็นชายรูปงามมากคนหนึ่ง ถ้าไม่ติดว่ามีแผลเป็นพาดยาวตั้งแต่หางคิ้วขวามาจนถึงมุมปากซ้าย
โม่เอ๋อข้าเอง
หญิงสาวยังจับต้นชนปลายไม่ถูก ใครคือโม่เอ๋อ เจ้าเป็นใคร เธอถามออกไปเสียงแข็ง ส่งผลให้ชายชุดดำนิ่งไปเล็กน้อย
เจ้าความจำเสื่อมจริงหรือ
เขาขมวดคิ้ว ชิงลี่ไม่ตอบ แต่ยังคงจ้องมองเขาด้วยสายตาไม่เป็นมิตร เขามีสีหน้าเจ็บปวดก่อนพูดเสียงกร้าว
ข้าไม่เชื่อ
เรื่องของเอ็งเถอะ ชิงลี่อาศัยจังหวะที่เขาเผลอ ผลักชายตรงหน้าออกไปสุดแรง เท่าที่เธอมี แล้วหมุนตัววิ่งออกไปทันที ด้วยชักไม่ไว้ใจ บรรยากาศมาคุจากแววตาของเขา ไม่รู้ว่าจะงัดมีดสั้นมาปาใส่เธอเมื่อไหร่
ฮ่าฮ่าฮ่า
ชายชุดดำที่เซไปเล็กน้อย หัวเราะออกมาอย่างบ้าคลั่ง ก่อนที่เขาจะตะโกนออกมาเสียงดัง
คิดว่าแซงทำเป็นหญิงอ่อนแอ แล้วจะตบตาข้าได้หรือ โม่เอ๋อ
เขายืนนิ่งอยู่ที่เดิม ไม่ได้ไล่ตามเธอมา ไม่ว่าเขาจะรู้จักกับเย่ชิง จริงหรือไม่ แต่ตอนนี้เธอมั่นใจ100%แล้วว่าเขาเป็นโรคจิต ชิงลี่ยังคงตั้งหน้าตั้งตาวิ่งอย่างไม่คิดชีวิต ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ